สวัสดีจ้า แสงเดือน กวิกุล SAO UDON IN SWISS ค่ะ มาได้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินส้มตำปูม้าดองกันค่ะ มาค่ะ มาตำส้มตำนำกันจ้า นี่ก็เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วจ้า ถั่วลงไปจ้า บักนาวจ้ะพี่น้อง มะเขือเทศค่ะ อันนี้ปูดองค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมหอมค่ะพี่น้อง มะละกอใส่ลงไปเลยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ส้มตำปูม้ามื้อเที่ยงยั่วๆจ้า มาเด้อจ้า มากินส้มตำปูม้าดองกับ SAO UDON IN SWISS จ้า มาจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ส้มตำปูม้าดอง ทอดปลาสองหาง ข้าวเหนียวนึ่งพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินข้าวกับส้มตำ ข้าวเหนียว ปลาทอด กับ SAO UDON in SWISS ค่ะ มาเด้อจ้าพี่น้อง กะขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ถูกใจกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ SAO UDON in SWISS แหน่เด้อค่ะ มาค่ะพี่น้อง เซิญแซ่บจ้า สวัสดีค่ะ